เมื่อคืนนี้นะคะ พี่หมอมีโอกาสไปร่วมงานของ Grand Launch ของ Epiticon นะคะ กับการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ PDO ที่ตอบโจทย์ทั้งการยกกระชับและเติมเต็มในเส้นเดียว ไหมเงี่ยงนะคะ จะช่วย Lifting ยกหน้าให้เห็นผลทันใจ ส่วนไหมเพิ่ม Volume ก็จะช่วยเติมเต็มร่องลึกร่องแก้มร่องหัวคิ้วได้อย่างเป็นธรรมชาติ ภายในงานนะคะ จะมีบูธถ่ายรูปสวยๆ มากมายพร้อมด้วยบรรยากาศสุดพิเศษ ไฮไลท์ของงานนี้คือการได้ฟังการบรรยายจากอาจารย์แพทย์ระดับโลกและระดับประเทศ ทั้งในเรื่องข้อดีของไหมจุดเด่นที่แตกต่าง และเทคนิคการใช้งานที่น่าสนใจ พี่หมอเองนะคะก็ได้เทคนิคใหม่ๆ ที่จะนำมาปรับใช้ดูแลคนไข้ที่ StampFleur เช่นเดียวกัน งานนี้ยังมีแขกพิเศษและอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านที่มาร่วมงานรวมถึงดีเจดาด้าที่มาร่วมสร้างสีสันอีกด้วย และตอนท้ายของงานคือความพิเศษแบบที่ไม่เหมือนใครกับโชว์ The Art of Sculpting Beauty นะคะ ที่เปิดตัวอลังการร่วมกับแบรนด์ Fashion Closet นั่นเอง การเดินแฟชั่นโชว์ท่ามกลางบรรยากาศของงานศาสตร์และศิลป์แห่งความงาม เป็นการปิดท้ายค่ำคืนได้อย่างสวยงามเลยนะคะ บอกเลยว่างานนี้ทั้งสวยทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ครบเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ